ครีมจีรังทำไมถึงใช้ดี เดี๋ยวนกจะมาสรุปการทำงานของครีมจีรังให้ฟังกันค่ะ อันดับแรกนะคะในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะ ครีมจีรังนะคะ โดดเด่นในเรื่องนี้มากๆ เพราะว่ามีสารสกัดหลายตัวเลยที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะ แต่ที่เด่นมากนะคะมีอยู่ตัวหนึ่ง มีงานวิจัยรับรองเลยว่าเมื่อทาเขาลงผิวแล้วเนี่ยเขาจะให้ความชุ่มชื้นล้ำลึกทุกระดับชั้นผิวนะคะ แล้วก็กักเก็บอยู่ในผิวได้ถึง หก วันแม้เราจะหยุดใช้ค่ะ สารสกัดตัวนี้เรานำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ และบอกเลยว่าสารสกัดตัวนี้เป็นตัวเดียวกับสารสกัดที่ใส่ในเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ของเขาราคาเป็นหลักหมื่น เรียกว่าครีมจีรัง ห้าสิบ กรัมกระปุกเนี้ย สิบ กระปุกอะราคาถึงจะไปเท่ากับเขา หนึ่ง กระปุกนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สารสกัดในครีมจีรังหลายตัวเลย ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ ซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของผิว คอลลาเจนช่วยให้ผิวแข็งแรง อิลาสตินช่วยให้ผิวยืดหยุ่นนะคะ เราจะบอกว่าเรามีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งโดดเด่นมากๆในเรื่องนี้นำเข้าจากนอร์เวย์ มีงานวิจัยรับรองว่าเขาสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอิลาสตินสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อใช้ครีมจีรังแล้วผิวหน้าแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอย ความหย่อนคล้อยนะคะ นอกจากนี้นะคะ สารสกัดในครีมจีรังหลายตัวเลยนะ จะช่วยให้ผิวนุ่มเนียนกระจ่างใสนะคะ อ้าวมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ลองอ่านรีวิวดูค่ะ บอกได้เลย กระปุกแรกเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ